เอ่อช่วงนี้นะคะบรรยากาศในการรอคอยขึ้นเครื่อง ไปคุนหมิงค่ะเชียงรายสไมล์ทัวร์ค่ะ ด้านหน้าหัวหน้าเผ่าของเราค่ะพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยง <laughs> หัวหน้าเผ่าฝั่งนู้นเหรอคะ หัวหน้าเผ่าคะขอมือหน่อยค่ะ หัวหน้าเผ่านำทีมนะคะอันนี้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภรรยาหัวหน้าเผ่า
อ๋อค่ะค่ะ
นี่คนนี้ครับคนนี้ครับ
เชิญเจ้าแม่ย่า <laughs> เชิญเจ้า
คนนี้คนนี้คนนี้แม่ย่านา
อันนี้หัวหน้าเผ่าของแต้มมันก็จะ
อันนี้คนกลับคนกลับทุกอย่าง
บรรยากาศระหว่างการรอขึ้นเครื่องนะคะเดินทางไปคุนหมิงค่ะ นครแห่ง ฤดูใบไม้ผลินะคะช่วงนี้หนาวนะเจ้าคุนหมิงหนาว
หนาว
หนาวยิ่งถ้าลงจะยิ่งหนาวเจ้า
นักเล่าก็ได้
สู้ค่ะ อ่าเชียงรายสไมล์ทัวร์
หลักฐานชัดเจนจัง
อันไทยอันตัวสูงก่อน อันมันยืนตั้งหน้าหน่อยก็ได้ <laughs> ข้างหลังมาหันเนอะ <laughs> สวยสวย อ่ายิ้มไว้ยิ้มไว้กดไลค์ให้หน่อยค่ะ กดไลค์ให้หน่อยค่ะสวยค่ะสวย โอเคขอบคุณค่ะ อ่าทุกท่านค่ะใครอยากเข้าห้องน้ำพอง ถ้าใครอยากเข้าห้องน้ำเดี๋ยวน้องแรมจะพาเดินเข้าไปห้องน้ำก่อนนะคะมีทิชชู่บริการแต่ว่ากรุณาหยิบตามขนาดของท่านนะคะ เดี๋ยวใกล้จะพอแล้วเนอะ
หมดแล้วเฮ้ย
อ่า
เริ่มเริ่มเย็น
อ่าหรือว่าถ้าแบบอันนี้ก็ตอนนี้นะคะเขาจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจนถึงวิหารอ่า
เอาไปเลยกัน
จนถึงวิหารพระพุทธชินราชนะเจ้า สิบโมงเกิงนะสิบโมงเกิงเขาเจอกันด้านหน้านะเจ้าสิบโมงครึ่งนะคะขอบคุณค่ะ เจ้า สิบโมงครึ่ง อ่าเดี๋ยวเราค่อยย้อนมาก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ตึงย้อนกลับมาเนี่ยค่ะนะคะ ตาต้านไหว้พระขอพรหรือยังอ้าวกำลังจะจุด อ่า อ่าจุดธูปไหว้ขอพร
ไปไหว้นะครับพระอนาคต คนจีนไหว้นะครับคนไทยไหว้ มือจะผุดอย่างนี้ใช่ไหมคนจีนไหว้ มือจะผุดอย่างนี้นะ แบบมือเป็ดอย่างเงี้ย ขอ
ติดยาก
ขออนุญาตนะเจ จ้า
ขอได้ทุกอย่างครับ
คือจริงๆในรถก็ไม่ควรขับนะก็เข้าใจอยู่ว่า สูบแต่ว่า
เนี่ยสูบบุหรี่ในรถมากินมาถึงตรงนี้เลย
เออ กลิ่นมันเข้าไงกลิ่นมันติดเบาะ อ่าเรียนเชิญค่ะด้านหน้าก่อนนะเจ้า ด้านหน้าก่อนเดี๋ยวใครอยากเข้าห้องน้ำเดี๋ยวพาไปเข้าห้องน้ำนะคะ น้ำตกอยู่ด้านในแต่ว่าถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
ลูกหมูลูกหมู
ถ้าแถวอันบ้านบ้านนี่เปิ่นเปิ่นไปทำงานกันที่ไหนเปิ่นทำงานอย่างกันเนาะ
ไหน
เนี่ยประเทศเมืองเนี่ย
ต้องถามใกล้กัน
เออหมอไปทำงานก็มีเขาคนเอวมันอยู่
อ้าวเรียนเชิญค่ะด้านนี้เลยค่ะ กดไลค์ให้หน่อยค่ะกดไลค์หน่อย เยี่ยม
โอ้โหที่ชอบฉันจะ
โอเคขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวน้องแอมพาไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเนาะ
แล้วเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันตอนไหน
อ่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปกินข้าวละอ่าทุกท่านค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเนาะ อ่าหิวนิดนิด หิวนิดนิดอย่าเพิ่งหาอะไรรองท้องนะคะเดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วเดี๋ยวออกนอกเมืองแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไป หงถูตี้แม่ค่ะภูเขาเจ็ดสีค่ะ
โอ้
เป็นแบบอุ้ยสวยอ่ะ
น้ำตกสร้างค่ะ เพราะว่าคุนหมิงเป็นเปิ้นเป็นเมืองแห้งแล้งเปิ้นก็เลยสร้างน้ำตกขึ้นเพื่อความชุ่มชื่น มามาต้องการความช่วยเหลือไหมคะ
มันมีการเกษตร
แล้วต้นไม้
บรรยากาศดีดีเนาะ
แล้วต้นไม้จะไหนนี่
นะคะ มีถนน
เออมีถนนนั่นเหรอ
มันมีงานเลี้ยงออกว่าบ้านหลังเนี้ย
ถ้าจะมีงานเลี้ยง
อ่าเห็นไหม คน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 เมืองบ้านเขาสมัยก่อนเป็นเป็นเป็นขนส่งได้เนาะคนดอยเป็นขนส่งมาได้อะ
เจ้า
แต่ยังมูเงี้ยว
พระท่านไหวไหมครับ อ้าวแล้วทำไมไม่ใส่กระต่ายอ่ะ
ร้อนแล้วครับ
ว้ายร้อนแล้ว
เออหันเหรอ ว่าอ่ะ โอ้นั่นนี่เอาหอนนั่นเหรอ แม่มาไล่กันนั่นเออ เดี๋ยวน้องจะรู้สึก
อ่าเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างบนนะคะ
ถ่ายกันนะครับเดินไปก็ได้ถ่ายเรื่อยๆเลย
อ่าเดี๋ยวขึ้นมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างบนนะคะเชิญค่ะ อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายข้างบนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเราย้อนลงกลับมาทางเดิมนะคะ อ่าเดี๋ยวเราย้อนกลับมาทางเดิมนะ อ่าเดี๋ยวขึ้นไปก่อนนะเจ้านะคะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนนะ เดินเดินย้อนย้อนกลับทางเดิมค่ะ อ่าไปขึ้นรถบัสนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถบัสต่อนะเจ้า เดี๋ยวเราไปขึ้นรถบัสต่อนะคะ
มาหมดเลย
พยายามแซง <laughs> เดี๋ยวต้องขึ้นรถบัสแหมแหมรอบนึงนะคะ
อ๋อมันจะไปสูงกว่านี้
ค่ะต้องขึ้นสูงเดี๋ยวขึ้นไปเข้าแหมรอบนึงค่ะ
อ้าวเราไม่ถ่ายมันเขาตรงนี้เหรอ
อ่าเดี๋ยวเราอาจะขึ้นไปถ่ายข้างบนค่ะนะคะ มีอีกหลายจุดเพราะเดี๋ยวต้องขึ้นรถบัสแล้วก็ขึ้นกระเช้าแหมนะจ๊ะนะคะ เดี๋ยวกระเช้าแหมอันเนี่ยสวยเลยล่ะค่ะนะคะ วิวทิวทัศน์สวยเลย ไฮไลท์อยู่ที่กระเช้าอีกที่หนึ่งนะคะ ภูเขาหิมะเจี้ยวจือค่อนข้างจะสลับซับซ้อนนิดนึงนะคะกว่าจะขึ้นไปถึงยอดนะจ๊ะ
慢慢关这个嘛。包点的嘛，你他们中间有妈的嘛。你你你几个人？二十八个。
我那三十二。
还有个团嘛，一两个团三十个人呢，也他一团家车了团了。
เงี้ยนะข้างหลังมากครับ
มันเต็มเลย
แต่อย่างรถเท้งก็อย่างย่างนะอย่างนี้นี่นะ
อยู่
เขาทั้งหมดเลยใช่ไหม
โอเค ครบของเราครบแล้วค่ะของเราครบละ
แต่ของคนก็มีมาเสริมที่มันเต็มรถ
ค่ะต้องขึ้นมาให้เต็ม อ่ะของเราเดินตามไกด์ไปเลยนะคะของเราเดินตามไกด์ไปเลยนะคะ
ขึ้นสูงแล้วนะครับ
อ่าขึ้นสูงไปอีกนะคะเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปอีกนะคะ ยังไม่ถึงนะคะยังไม่ถึงค่ะ
อันนี้ทำไมมันดำขี้ลี่นี่
อ่ามันเปื้อนค่ะอันนี้มันเป็นหิมะเก่าละ
อันนี้น้ำแข็งอ่ะ
เดี๋ยวเดินตามไกด์ขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะอ่าเดินตามไกด์ขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ
น้ำแข็งที่ว่าเอาที่
ไอ้บนได้ครับไอ้บนงามครับ
บนพ้นงาม
หนาวปะ
ไงว่าปัญหายกมือขึ้น หนึ่งองศา
อันนี้ยังแบบติดลบด้วย ช่วงนี้ปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะก็ยังเหลือหิมะอยู่นะคะ ยังมีหิมะอยู่นะคะตอนนี้เราใกล้จะถึงที่ปลายยอดสุดข้างบนแล้วนะคะ เจียวเจียว
มาลูก
国家重点保护野生动植物，保护自然资源，人人有责。
您即将进入云南轿子山国家级自然保护区，保护区内有丰富的国家重点保护野生动植物，保护自然资源，人人有责。
อ่าตรงนี้นะคะนะคะตั้งแต่ตรงนี้ไปควรพ่นออกซิเจนนะคะ อ่าใครมีออกซิเจนนะคะ
เหนื่อยไหม
<laughs> มันจะเดินเดินเริ่มเหนื่อยละนะคะตรงนี้ ขนาดไททันยังเหนื่อยเลย
เอาไปเอากอดด้วยเลยเอาเจนอ่ะ อ๋อ ไป
เอาง่ายเอางามนะ อย่าไปเวียดนามเอาไม่เอางาม ตายเลยมี
นี่คือนะ
นี่มีสบาย ไป
สู้ๆค่ะ
ต้องพออ่ะคนตั้งหลังยังไหวอยู่
หือ ไปก่อนป้นเล่าคนเท่าน้อย
หิมะหิมะ
อีกจุดหนึ่ง
ได้ขึ้นบนยอดแล้วอีนะ
ไม่ขึ้น ยืนเล่นหิมะข้างล่าง
อันนี้แม่แม่รอเจ้าหมูอยู่ก่ะ ไปอังกลับไป <laughs> ไปไททัน รีบๆหน่อยรีบๆหน่อยอ่า โอเค
เร็วทำเร็วลูกมันอยู่
ก็เปิ่นเอา เนาะ ตันตันตันเลย
อ๋อ
สี่ ใจขามันอะ ตีนใจขา
ใจขามัน
เดี๋ยวเจ้าปีหน้าขึ้นถึงแชงกรีล่าเลยนะเจ้า
อ๋อนี่ยังมาถึงถึงได้
ไม่มาคนละเส้นกันค่ะ
อ๋อ
ปีหน้าขึ้นอัน ตาลีลี่เจียงแชงกรีล่าแชงกรีล่าเนี่ยนะบอกได้เลยว่าคือท้องฟ้านี่คือแบบใจสีฟ้านะคะท้องฟ้าจะเป็นสีน้ำเงินสวยมากนะคะแต่ต้องเตรียมสุขภาพดีๆเพราะว่าตรงปุ้นมีปัญหาออกซิเจนแน่นอน อ่าอาจจะเบาบางกว่าตรงนี้ตัว
จ้ะ
ของแวมยังปวดหัวเลย จ้ะ
อันนี้กินยาเนี่ย
แต่สวย
ยาน่ะ
จ้ะ
เปียกปวดไหม อ๋อเหรอ
你给他装回去吧，要不然待会儿戳到他的。จะเดินไปไหนพี่
เนี่ยแหละเดินไปกับลูกค้าแถวๆนี้แหละ ตอนนั้นมาพฤษภาไม่มีอะไรเหลือละ
เออใช่พฤษภา
แต่ตอนนี้ว่าเขายังชั่วหน่อยเออมาแล้วมันมีหิมะลูกค้าก็อยากมาดูหิมะไง
เนี่ยเราก็ชอบไม่หลับสาย
ก็ลี่เจียงก็เออที่ข้างล่างก็หนาวประมาณนี้มั้งนะ
ใช่ แต่ที่นี่หนาวนะ
หนาวหนาวข้างบนนี่หนาว
หิมะ
เนี่ยอาชีพไกด์นะโอ้บางทีมันก็เสี่ยง ขึ้นรถลงเรือขึ้นเครื่องบินความดัน สูงสูงต่ำต่ำอยู่อย่างนั้นอ่ะ ลื่นอยู่นะ
ไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเอาเอาคู่หนึ่ง
ฮะ
เดี๋ยวไปเอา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 เนี่ยมา
เออเอามาคู่หนึ่งเถอะไปเถอะ เพราะอันนี้มันจิกจิกไอ้ตรงนี้เลย
ท่านทำไมคะ เร็ว เร็วสุดแล้ว ผมได้ก็ขึ้นได้เลย
ในที่สุดก็ตามอาเฮียทาน เอาเท่าที่ไหวนะเจ้านะคะเท่าที่ไหวนะคะ ถ้าไม่ไหวก็ไปรอที่ร้านกาแฟกินกาแฟอุ่นๆรอนะคะ เออนั่งกระเช้าลงไปค่ะ
มาถ่ายรูปก่อนกันเหรอ เออเลยเลย หนาวเลย
อ่าพร้อมไหมพร้อมไหม หนึ่งสองสาม
เอาเอาออกซิเจนเอา
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เอาเท่าที่ไหวนะคะถ้าไม่ไหวเราก็ลงเนาะ ใจเย็นๆเราต้องค่อยๆเดินนะคะเราฟังบ่ได้นะเจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละ
ถูกไหม
ใกล้มาใกล้
เจ้ามา
นะ
สุดท้ายค่ะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเช้าเช้า สาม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 สาวสามสาว
มาค่ะ
สามสาว
เจ้าหกสิบ
สาม
ไปถึงเชียงรายละใบละร้อยละร้อยเด้อครับเออ ใบละเป็กใบละเป็ก
โอ้
ว่าไอ้ผล
ฮะ
เขาลืมว่าเราเป็กน้อยๆ
นี่นี่นี่อยู่ในถังนี้
น้อยบึกเดียว
อ่าพ่อพ่นออกซิเจนตัวนะเจ้านะคะพ่นออกซิเจนตัว
เออเปิ้นว่าจะให้สอดไทยกล้อง
เจ้า
ฮะ
ไปหมอ
มา
เดี๋ยวส่งไลน์ให้ไงที่
เออ เอากล้องไปบอก
มันมีมีไลน์ให้